วิดีโอ 15 วิหรือแบบ 10 นาทีแบบไหนที่ใช่สำหรับคุณ และถ้าคุณอยากจะลองทำคอนเทนต์วิดีโอ จะลองแบบไหนดีล่ะ Action จะพามาไขความลับว่า short form หรือ long form คอนเทนต์แบบไหนถูกใจคนดูมากกว่ากัน สิ่งแรกที่คุณควรนึกถึงคือจุดประสงค์ของการทำวิดีโอ เช่น ถ้าคุณต้องการดึงดูดความสนใจจากคนดู หรือลงคลิปในแพลตฟอร์มที่คนชอบดูคลิปสั้นๆ เช่น TikTok Facebook หรือ Twitter ที่สามารถดูได้โดยใช้เวลาไม่นาน คุณก็ควรใช้การตัดต่อวิดีโอแบบ short form แต่ถ้าหากคุณต้องการให้ความรู้เชิงลึก การทำวิดีโอแบบ long form จะเหมาะสมมากกว่า เพราะจะช่วยให้คุณสามารถอธิบายรายละเอียดได้ครบถ้วน และสามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้แบรนด์ได้ เช่น การทำคลิปวิดีโอใน YouTube ให้มีความยาวมากกว่า 1 นาที แต่ถ้าจะให้ดีที่สุด คุณควรผสมรวมทั้งสองรูปแบบเข้าด้วยกัน เช่น ใช้ short form ดึงคนเข้ามา เราใช้ long form ทำให้คนติดตามคุณในระยะยาว แล้วคุณล่ะชอบดูคอนเทนต์แบบ short form หรือ long form มากกว่ากัน คอมเมนต์บอกกันหน่อย แต่ถ้าใครอยากสร้างตัวตนแบบชิคๆคนพูดถึงแล้วร้องอ๋อ มาเรียนรู้เทคนิคการตัดต่อวิดีโอสั้นให้คนหยุดดูไปด้วยกันกับคอร์ส Short Video Editing for Beginners ตัดต่อวิดีโอสั้นยังไงให้มียอดวิวหลักล้านฉบับมือใหม่ ของคุณแอม-นัชชา ทองธราดล Creator จากช่อง Ampossible ที่สอนทั้งการทำคอนเทนต์ การตัดต่อวิดีโอให้น่าดึงดูด พร้อมทั้งแนะนำอุปกรณ์ในการถ่ายทำคอนเทนต์ครบจบในที่เดียว